ไทย Franchise ทีวี ดอท คอม สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี และ Franchise
แล้วก็ทำงานร่วมกันไป เราจึงเชิญพวกท่านเข้ามาเพื่อจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนถึงความก้าวหน้าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับอาจารย์หลายคนที่นี่ก็มาพร้อมหมดนักข่าวนะครับก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับอย่าง คุณมานพไม่เคยไปงานไหนนะครับชัยศรีเกียวก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับผมอาจจะต้องไล่ไหมครับเท่าแก่แต่ละท่านว่าใครไปว่าแต่เดี๋ยวมีช่วงคุณกุ้งจะแนะนำตัวนะครับ ผมอยากจะเรียนให้ท่านได้แนะนำตัวอย่างเต็มที่นี้ให้คุณหมอไปไหนอ่ะคุณหมอก๋วยเตี๋ยวหายไปแล้วอ๋อท่านไปทานกาแฟอยู่นะครับก็วันนี้เราจะได้เจอตัวจริงเสียงจริงของไม่เกินสามสิบธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทยที่ถือว่าเข้มแข็งที่สุดอยู่ในห้องนี้ครับอยู่ในห้องนี้นะครับงั้นพวกเราแนะนำตัวแล้วก็เล่า background แล้วก็มีหลายๆท่านอาจจะเกิด connection นะครับของทาง ผู้บริหารระดับสูงของบางจากก็มานั่งที่นี่นะครับเราอาจจะเป็น alliance กันได้นะครับงั้นวันนี้เนี่ยกสิกรก็มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราก็กู้เลยนะครับแล้วก็หาทำเลกันเลยนะครับตรงนี้นะครับอยู่แถวๆนี้กันนะครับคุณหมอจาก Beauty Buffet ก็มานั่งอยู่ตรงนี้คุณหมออรวรรณท่านก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับรวมแล้วเงินเดือนพวกเราเนี่ยวันนี้เนี่ยหลายตังค์ว่ะ <laughs> นะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ที่มาอัปเดตข้อมูลกัน ผมมีแค่กิมมิคเล็กๆน้อยๆที่จะเล่าให้ท่านฟังว่าในขณะที่เศรษฐกิจมันกำลังลง อะไรบ้างที่เราจะต้องปรับตัว ในแง่ของแนวความคิดของ retail ปัจจุบันนะครับ key สำคัญที่สุดที่เราจะต้องมองภาพก็คือว่า เราจะสร้าง identity ของเราได้อย่างตรงนั้นเราเราสร้าง value มันขึ้นมาเพราะว่า value เท่านั้นเราถึงจะได้ better price นะครับแต่พอ value เหล่านั้นเราต้องวางที่ positioning ก่อน positioning นะครับ positioning ที่ประกอบกันเกิดขึ้นในธุรกิจของพวกเราเนี่ยมีอยู่สี่ตัวด้วยกัน นะครับหนึ่ง นะครับสอง สาม และสี่ มีเท่าแก่หลายท่านใช้ทฤษฎีนี้อยู่แล้วนะโดยไม่รู้ตัวนะครับผมก็เลยถือโอกาสวันนี้นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับปกติแล้ว positioning จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราผสมผสาน สี่ตัวเข้าด้วยกัน สิ่งแรกเราเรียกมันว่า merchandise merchandise ท่านอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผมไม่ลง detail แต่ท่านจะเห็นไอ้สี่ฟังก์ชันนะครับอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกมัน ก็คือคำว่า service design Service Design เราสามารถจะออกแบบกระบวนการของธุรกิจให้นำเสนอลูกค้าในหลายๆเรื่องแบบ อาจจะเป็นเรื่องของ contact point เราเรียกมันว่า contact point contact point คืออะไรครับ contact point คือสิ่งที่เรากำหนดให้ลูกค้าเจอ เขาจะต้องเจออะไร เขาจะต้องเห็นอะไรก่อน เรามองในเรื่องของ people และก็ process นะครับ เราต้องฝึกคน วันนี้ที่เราเน้นก็คือเรื่องของ people Service Design Service Design คือการออกแบบการบริการ นะครับ พ่อชัยสี่วางตรงไหนเป็นจุดที่เดินเข้าไป ใน contact ที่เราเข้าไปเราจะเจออะไรบ้าง กี่จุด ห้องน้ำก็เป็นไหมฮะ นั่นคือ contact point สิ่งเหล่านั้นจะประกอบกันกลายเป็น ตำแหน่ง branding ทั้งหมด ผมมีเวลาแค่ สี่สิบ นาทีเพื่อจะ brief ในเรื่องของไอเดียเหล่านี้นะครับ อาจจะสั้นไปนิดสักนิดหนึ่งนะครับ เจียนมาแล้วสวัสดีครับเจียน <laughs> สวัสดีครับนะครับนะถ้าหากว่าเราจะสร้างสมมติเจียนมาพอดีพิซซ่าพิซซ่าเรามองว่า merchandise คืออะไรคือพิซซ่าอย่างเดียวหรือไม่ เรามีคำอยู่คำหนึ่งคำว่า upscale หรือว่าคำว่า scramble คือเอาสินค้าที่อยู่ในลายเดียวกันเนี่ยมาเพิ่ม เพิ่มมันเข้าไป กระบวนการแฟรนไชส์ต้องอาศัยหลักของ scramble ถ้าเราจะทำน้ำเต้าหู้ให้เป็นแฟรนไชส์ถ้ามันเป็นน้ำเต้าหู้เดียวๆมันไม่สามารถสร้างได้ต้อง scramble จนกระทั่งมันกลายเป็น meal กลายเป็น light meal กลายเป็นสินค้ามากเพียงพอที่มันจะทำร้านได้ เราลองดูเคสของพ่อชัยศรีนะครับขออนุญาตท่านท่านประธานพลบนะครับยกเป็นตัวอย่างนะครับท่านท่านยกระดับวิธีคิดของชัยศรีมีเกี๊ยวขนาดเล็กขึ้นมาเห็นเราแตกต่างจากคู่แข่ง การสร้าง identity เป็นคำคำหนึ่งที่การตลาดพยายามบอกเคยได้ยินคำว่า brand personality ไหมครับ brand personality brand personality ดึงเอาขับศัพท์ทางจิตวิทยาเข้ามาใช้ในด้านการตลาดเพื่อจะอธิบายว่าบุคลิกภาพบุคลิกภาพของตัวธุรกิจโดยแสดงออกด้วยแบรนด์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร โอเค ถ้าเรามองในแง่ของแบรนด์การสร้าง brand identity นั้นผมว่าง่ายกว่าการสร้าง brand identity ในธุรกิจที่เป็น retail แบบพวกเรา เราต้องมีร้านเป็นตัวหลัก คำถามก็คือว่าเราจะอธิบายได้ยังไงว่าเราจะสร้างความแตกต่างหรือ identity ของตัวร้าน retail ของเราขึ้นมา วันนี้ผมเลยนำเสนอ ตัวทฤษฎีตัวหนึ่งที่เราเรียกมันว่า identity prism identity prism ผมผ่านตัวนี้นะครับ identity prism นั่นคือหลักของการนำเสนอวันนี้นะครับ retailer identity นะครับเป็นสิ่งที่เราหายากมากที่จะทำให้เป็น positive store image positive store image ก็คือมองเห็นภาพในเชิงบวกลูกค้ารับรู้ว่าร้านเราดี ในขณะที่เศรษฐกิจไม่ดีขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะลากยาวไปถึงเกินเลยกลางปีได้นะฮะ งั้นหน้าที่ของเราขณะนี้มีอยู่สองเรื่องคือต้องปรับปรุงรูปแบบร้านใหม่ พัฒนาคนของเรา เพื่อสร้าง competitive advantage ก่อนที่ ศึกใหญ่จะมา
To be
ก่อนที่ศึกใหญ่ นี่คือข้างนอกและข้างในก็เป็นขาวหมด ในคอนเซปต์ที่การออกแบบจะเกิดจาก business concept มันซะก่อน ว่าจะสร้างมันยังไง นะครับ ในนี้อาจจะมีเสื้อผ้าน้อยหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือเป็นครีมหมด แต่บางที่อาจจะเป็นดำหมดนะครับ หลักๆของผู้บริโภคมักจะต้องการความ clear cut ว่าตัวเองเป็นอะไร สีจึงเป็นตัวธีมเตียวหนึ่งที่จะต้องลากให้จนกระทั่งลูกค้าเข้าใจ กลายเป็น personality หรือว่าเป็น identity ของเราขึ้นมานะครับ สั้นๆนะครับ อันนี้ผมให้ ดูนิดหนึ่งนะครับ
Welcome to the latest C-store format solution for the U S, developed for Shell-branded wholesalers by the Shell Global Convenience Retailing Team.
ในเรื่องของ การออกแบบ convenience store เป็นของ Shell นะครับ คอนเซปต์ ใหม่ล่าสุดที่ ทำ
The structure on which you're standing is a representation of a store with approximately twenty-seven hundred square feet of sales area, which is about the two thousand seven N A C S average.
อันนี้จะ ยาวนิดหนึ่ง ท่านจะเห็นว่าการเหลือช่องว่างระหว่างการจัด ร้านเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไป ในธุรกิจ convenience store แต่ เดิมนี่ท่านจะเห็นเซเว่น เข้าไปมันอัดกันเต็มไปหมดแต่นี่คือการ
The layout distribution was arranged with an inside-out mindset,
ออกแบบ เชลลงทุนในการศึกษานะครับ เรื่อง ของพฤติกรรมผู้
according to Shell-tested global principles.
บริโภค ในการเดินจับ จ่ายทั้งหมด
The strength of the design comes from enhancing the customer shopping experience by creating shopping zones,
แล้วก็ออกแบบขึ้นมา ใหม่ นี่คือ Shopping Experience นะครับท่านได้ยินคำว่า Shopping Experience
category solutions,
งั้นจะเริ่มวางจาก Category ด้วย
and improved customer flow. The format spotlights three key product categories: hot beverages, food to go, and cold drinks, using logical placement and architectural treatments that are competitive for the U S C-store market.
นะครับ นะครับ แบ่งพื้นที่ออกเป็นส่วนๆเข้าไป เพราะฉะนั้นทุกธุรกิจจะต้องเริ่มมองคอน เซปต์ลักษณะนี้ นะ
This format is flexible by nature and can be adapted to stores of all shapes and sizes,
เวลาเรา ออกแบบเนี่ยแล้ว เราไปสวมกับสาขาเดิมที่เรามีนี่ คือเป็น key key หนึ่งที่เรา
both as new construction and retrofits of existing stores.
ต้องคิด นี่คือ store เก่าๆของเขาแล้วก็เปลี่ยนมาใหม่
This solution doesn't require the use of the Shell R V I building exterior, which allows wholesalers of Shell-branded locations to continue using their own C-store brands.
เน้นในเรื่องของ การสร้างแบรนด์ของ
Let's look at the strategy of this format in greater detail.
ตัวเองนะครับ private label ขึ้นมา
It all begins with our customer and making their shopping experience easier.
โอเคครับนึกถึงคำว่า contact point ไหม
We accomplish this by dividing the store into four logical shopping zones: the Express Zone, Cold Drinks and Snack Zone, Shell Cafe Zone, and Browse Zone.
ลูกค้าจะเห็นอะไร บ้าง การแบ่ง โซนนะ นะ cold drink นะครับ นี่คือ โซนที่เขา จะยกระดับ
These zones influence the way customers navigate the store
Express Zone คือจุดที่ลูกค้าเข้าแล้วออกด้วยความรวดเร็ว
by increasing the speed of their journey while providing easy access to our inventory.
ทั้งหมดถูกออกแบบให้เพิ่มความ
The Express Zone
ความเร็วในการจับจ่ายของ ลูกค้า
extends from the entry door up to and including the checkout.
อันนี้นะครับ นี่ คือ Express Zone นั้นสินค้าที่วางนี้
By separating the entry door from the checkout counter, we allow ample room to accommodate peak time queuing without blocking the entry to the store.
จะถูกวาง นะ without blocking คือไม่
This is the fastest of all the customer journeys,
ให้มีจุดที่ ที่ที่บล็อกคนเดินเลย
so in our design,
ซึ่งแตกต่างจากวิธี
this area is uncluttered and unobstructed with a product selection geared to create an impulse run.
การคิดสมัยก่อน
The next fastest zone is the cold drinks and snack zone,
โอเค cold drink นะครับ ที่จะเข้าไปบริเวณ
where the customer is searching for a cold drink and a quick snack.
นี้ คือตรงนี้ เป็นตัวที่จะดึงให้คนเข้าลึกไป
This area is positioned toward the rear of the store, with direct and
cold drink กับ snack zone เชื่อมกันนะฮะโอ้โทษทีครับ
และนิตยสารเคยได้เรียนให้กับทุกท่านทราบเสมอมานะคะ ในช่วงนี้เนี่ยกุ้งก็เป็นตัวแทนของบริษัท Business Coach and Consulting นะคะที่จะมา นำเสนอโครงการของปีนี้คร่าวๆแบบกระชับกระชับนะคะแต่ว่าในก่อนอื่นเนี่ยนะคะอยากจะเรียนขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆท่านผู้บริหารทุกๆคนทุกแบรนด์ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะทุกท่านมีงานอย่างมากมายล้นมือแต่ก็กรุณาสละเวลาให้เกียรติกับทางทีมงาน Business Coach นะคะแล้วก็ก่อนหน้าการจัดงานเราได้มีการขอความร่วมมือในหลายเรื่องนะคะเช่นการให้ของที่ระลึกให้แก่นักข่าวนะคะการเตรียมสไลด์ PowerPoint หลายๆเรื่องเป็นความร่วมมือกันในเบื้องต้นซึ่งทุกท่านนะคะก็ให้ความกรุณานะคะกับทางทีมเป็นอย่างดีทำให้งานวันนี้นะคะท่านเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้งานประสบความสำเร็จนะคะต้องกราบขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะค่ะ ในปีนี้นะคะ Business Coach and Consulting นะคะก็ได้มีการทำงานมากมายเพิ่มขึ้นนะคะในเอกสารเนี่ยก็จะมีการแนะนำอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะมีข้อมูลโครงการเรื่องของการเทรนนิ่งต่างๆนะคะซึ่งท่านอาจจะหาข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะในเอกสารในแฟ้มหรือว่าที่เคาน์เตอร์ด้านหลังซุ้มนิทรรศการนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นการนะคะเรียนเชิญทีมงานนะคะกุ้งก็อยากจะ เรียนแจ้งในเรื่องของการแนะนำทีมงานของ Business Coach ด้วยนะคะในช่วงเบื้องต้นนะคะก็จะขอเรียนเชิญที่ปรึกษานะคะทางด้านนี้นะคะเป็นทีมที่ปรึกษาของ Business Coach ในปัจจุบันนี้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะลูกค้าในปีแรกๆของทีมงานอาจารย์ไพพงศ์จะเห็นว่าเรามีทีมกันสามท่านห้าท่านนะคะก็เติบโตกันเรื่อยมาในวันนี้นะคะทีมงานทั้งหมดของบริษัท Business Coach and Consulting นะคะเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม แคน C A N Can ค่ะในกลุ่ม แคน นะคะท่านกำลังนะคะ move มาด้านหน้าอยู่นะคะกลุ่ม แคน เนี่ยเราเรียกท่านว่า Consultant Alliance Network นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ได้ร่วมทำงานกับอาจารย์เพรียพงษ์มานะคะตั้งแต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนถึงกระทั่งปีนี้นะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าอยู่หลายหลายท่านนะคะก็รู้จักเกือบทุกท่านอยู่แล้วนะคะปัจจุบันนี้ปีปีนี้เองนะคะเรามีที่ปรึกษาและก็ทีมทำงานอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดท่านนะคะในบริษัท Business Coach นะคะและก็ย้ายสำนักงานมาอยู่ที่ Royal Garden Plaza หลายท่านก็ได้ไป visit ที่ออฟฟิศเรามาแล้วด้วยนะคะเพราะนั้นขอเรียนแนะนำนะคะทีมที่ปรึกษาคร่าวๆเริ่มต้นคือเป็นผู้บริหาร Principal Consultant อาจารย์เพียพงศ์นะคะค่ะ ท่านอาจารย์สมชายนะคะรัตนชีพสกุลนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาด้าน การร่างสัญญากฎหมาย franchise นะคะของหลายๆแบรนด์ที่นี่นะคะท่านอาจารย์พงษ์พันธ์นะคะอาจารย์พงษ์พันธ์ก็ดูแลเรื่องของ Operation Manual นะคะของช็อปของกลุ่มเรานะคะท่านต่อไปเป็นอาจารย์ณัฐิตานะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญธุรกิจค้าปลีกนะคะแล้วก็ช่วยเหลือโครงการนะคะ อาจารย์กำพลนะคะอาจารย์กำพลท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน food science และการ วางระบบทัวร์ตารางของธุรกิจแฟรนไชส์ในขณะนี้นะคะ ช่วยอยู่หลายแบรนด์นะคะ ต่อไปเป็นท่านอาจารย์สุชาตินะคะท่านอาจารย์มีประสบการณ์ที่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ค้าปลีกมาหลายที่นะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้าน เอช อาร์ นะคะ ตอนนี้ก็ช่วยอาจารย์พีรพงศ์อยู่หลายโปรเจกต์ทั้งเรื่อง เอช อาร์ Consultant ด้วย แล้วก็เรื่องค้าปลีกด้วยนะคะ อาจารย์เอกวัฒน์ท่านถัดไปนะคะ อาจารย์เอกวัฒน์นะคะเป็น graphic designer ที่ช่วยวาด shop concept graphic design signage ด้านในด้านนอก shop ที่สวยๆ หลาย shop ของเราก็เป็นฝีมือนะคะ การพัฒนามาจากอาจารย์เอกวัฒน์ด้วยนะคะ ท่านต่อไปคุณกุลวัฒน์นะคะ คุณหน่วยเป็นสถาปนิกประจำทีมเรานะคะ ก็ทำงานคู่หลักอยู่กับอาจารย์เอกวัฒน์นะคะ พอสถาปนิกวาง shop layout floor plan design ปุ๊บ graphic designer ก็ออกแบบ signage shop ในและนอกนะคะ อาจารย์ท่านต่อไปเป็นอาจารย์เซตนะคะ คุณเศรษฐพงศ์นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาทางด้านแผนกลยุทธ์ธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ ร่วมกันทำงานกับคุณอัธวุฒินะคะ คุณอัธวุฒิก็ทำเรื่องของแผนกลยุทธ์ธุรกิจแฟรนไชส์นะคะโปรโมชั่นต่างๆของเรานะคะ คุณนัทนัทนะคะ ช่วยอาจารย์พีรพงศ์เรื่องของการวาง business concept brand concept งาน marketing ต่างๆนะคะคุณนัทเป็นคนดูแลด้วยนะคะ แล้วก็คุณเปรมพงศ์นะคะ ก็ช่วยเรื่อง shop concept อยู่นะคะ นอกจากนี้เรายังมีน้องๆทีมที่เป็น support team ก็กระจายอยู่ทั่วๆในฟลอร์นี้ดูแลงานอยู่นะคะ มีคุณเอ คุณต้องตา คุณหนูนะคะ เพราะนั้นก็รวมกันเป็น สิบเจ็ด ท่านนะคะ ก็ขอบพระคุณที่นะคะให้ความร่วมมือทำงานร่วมกันมาเป็นอย่างดีนะคะค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ นะคะโปรไฟล์อย่างไรบ้าง เมื่อเราช่วย sourcing หาคนแล้วกุ้งก็จะพาเขาเข้าฝึกอบรมอีกทีหนึ่ง โดยการ identify gap ว่าน้องคนนั้น candidate นั้นเป็นอย่างไรบ้าง และก็ดู requirement ของทาง franchisor ใช่ไหมคะแล้วก็ fill gap ด้วยการ training ให้คำแนะนำเพราะฉะนั้น franchisor เราบางทีเป็นองค์กรขนาดเล็ก อาจจะไม่มี เอช อาร์ training department อยู่ในองค์กรเรานะคะ แบบชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นก็หลายคนก็ request อาจารย์พีมาตลอดเวลาที่ผ่านมาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์พีก็เลยว่างั้นเราทำ service ให้ลูกค้าอย่างชัดเจนมากขึ้นก็เพื่อช่วยกันนะคะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีลักษณะงานลักษณะแบบนี้ขึ้น ถ้าเราร่วมมือกัน แล้วก็มา join ในเคส activity แบบนี้ด้วยกันเนี่ยจะทำให้ impact มากขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่ายกับหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะค่ะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลในเรื่องของการอัปเดตของกุ้งในช่วงนี้นะคะช่วงต่อไปนี้ก็คงเรียนเชิญอาจารย์พีรพงศ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ
ต้นทุนไม่ได้ ท่านต้องใช้แป้งที่นั่น นั้นการหา partnership การหา sourcing หาแหล่งตรงนั้นเนี่ยคือกลายเป็นเรื่องของการเราเรียกว่ามัน network design ส่วนอีกตัวหนึ่งเขาเราเรียกว่า channel strategy คือการออกแบบช่องทางการจัดจำหน่ายที่ถูกต้อง รวมไปถึงออกแบบ format นะครับ store format ที่ถูกต้องที่จะกระจายไปในแต่ละเขตแน่นอนถ้า Beauty Buffet อยู่ที่กรุงเทพกับ Beauty Buffet ไปอยู่ที่ย่างกุ้งหรือว่ามันเดเลย์มันจะเหมือนกันไหม ขนาดมันจะเท่ากันไหมมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เราจะต้อง concern ในยุคของ เอ อี ซี และมองไปยากนิด คือเรียกว่าไม่คุ้มว่างั้นเถอะ นะฮะ ในการออกไปต่างประเทศเนี่ยเราเก็บข้อมูลมีไม่น้อยกว่าค่าใช้จ่ายท่านจะต้องจ่ายไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทต่อสาขานะในการดูแลในการเดินทาง ไม่งั้นต้องต้องปล่อยทิ้งไปเลย ปล่อยทิ้งให้เขาทำเองซึ่งนั่นคือเสียประโยชน์ของท่าน นั้นค่าใช้จ่ายที่ท่านจะขายให้เป็นเป็นแฟรนไชส์ท่านต้องคิดก่อนนะว่าท่านจะต้องมีการหักค่าใช้จ่ายในเชิง support ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนี่ร้านขนาดกลางๆนะ ถ้าร้านขนาดใหญ่ๆแบบ แบบอะไรอ่ะแบบ ร้านอาหาร ประมาณ เกรฮาวเนี่ยท่านใช้ไม่ต่ำกว่าสามล้านนะในการดูแลเพราะว่ามันเนี้ยบหมดทุกอย่างนั่นนึกภาพถึงร้านเกรฮาวใช่ไหมภาพปูโต๊ะของมันทุกอย่างนะกระบวนการวิธีการเพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นขายแฟรนไชส์เร็วมากก็ไม่ดีเหมือนกันช้ามากก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับงั้นถ้าไปสาขาเดียวก่อนในเขตเอเชียผมโอเค แต่ถ้าท่านไปยุโรปไปอเมริกาผมไม่เห็นด้วยนะครับ ขายสาขาเดียวแต่ถ้าไปในเขตตรงนี้เนี่ยเรายังต้องเร่งมือกันนิดหนึ่งเรื่องของแฟรนไชส์ที่เป็นสร้างกำไรของตัวเองให้เกิดขึ้นก่อน นะก่อนที่เราจะไปเก็บค่าแฟรนไชส์สำหรับคนอื่นท่านต้องมั่นใจซะก่อนว่าท่านสามารถสร้างกำไรให้กับธุรกิจที่มาเป็นแฟรนไชส์ได้จริง Franchisor personal owner อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น และขณะนี้เรากำลังไปพม่านะครับ ไม่ไกลขนาดนี้ครับดูโอ้โหนี่มันจะขึ้นไปทิเบตแล้วเว้ย นะครับเวียดนามทะลุไปนู่นแล้วเว้ยนั่นไม่ใช่แล้วครับลาวอยู่แถวๆนี้นะครับจริงๆนะงั้นผมก็มีความพร้อมในขณะนี้ที่จะช่วยท่านในเรื่องของเมียนมาและก็เวียดนามและก็ลาวสามประเทศนี้เราจะมีสำนักงานใหญ่เร็วๆนี้ที่เมียนมานะครับก็จะเปิดตัวประมาณ พฤษภามิถุนาเราจะเริ่มเริ่มเริ่มดำเนินการก็เป็นเป็นเป็นบ้าน เราเช่าพื้นที่ที่พม่าราคาค่อนข้างแพงเราทำชั้นบนเป็นที่พักนะครับแฟรนไชส์ซอร์ที่ท่านไปท่านสามารถพักชั้นบนได้นะครับเราจะทำผีหลอกท่านนะครับตอนท่านไปนะ นะลาวเดี๋ยวท่านจะดูภาพสักนิดหนึ่งนี่คือสิ่งที่เราไปสอนเขาที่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 ลาวนะครับเรื่องของแฟรนไชส์ ต้องไปด้วยความรู้ก่อนนะครับทำให้เขาเข้าใจก่อนว่าแฟรนไชส์คืออะไรนะครับเขาสนใจมากนะครับไม่ยอมกลับบ้าน แล้วก็ แฟรนไชส์ที่พม่านะครับก็ไปสอนมานะครับภาพภาพที่จะเห็น มีคนฟัง มากกว่าร้อย ร้อยเขาเขารับสมัครทางหนังสือพิมพ์เนี่ยมีคนสมัครประมาณสักสามร้อยต่อครั้งนะครับก็เขาจะท่านไปสร้างเอาไว้นะครับท่านทูตท่านมาท่านก็จะเป็นส่วนร่วมที่การผลักดันบริษัทโค้ชที่เมียนมาด้วยนะครับอันนี้ก็ผู้ประกอบการหลายท่านคงเห็นนะครับนี่คุ้นๆนะฮะก็คือท่านนายกนะฮะท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ อ่านี่ก็จะเป็นทีมงานที่ไปวันนั้น นี่เป็นหอการค้าซึ่งประธานหอการค้า หอการค้าในเมียนมานั้นเป็นกึ่งรัฐวิสาหกิจนะครับเขาเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะงั้นเขาเขาก็จะเชื่อมโยงกับรัฐบาลเต็มที่นะฮะนี่ท่านท่านนายก ธุรกิจรับสร้างบ้านนะฮะ นี่ก็นั่งคุยกันมีหลายคนที่ไปในงานนั้นนะพอคงคงพอจำได้แต่กำลังเอาภาพนี้มาเตือนว่าหลังจากไปคุยเรียบร้อยแล้วท่านทำอะไรต่อไหมเนี่ย นะครับ รู้สึกมีคำตอบมาไม่มีเลยครับ <laughs> แต่บางท่านก็บางท่านก็เปิดสาขาไปแล้วนะครับที่ที่พม่า
นะคะก็จะเป็นการทำความรู้จักกันนะคะของแต่ละบริษัทค่ะ
คุณกฤษเปิดแล้ว
แล้วก็เป็นการอัปเดตความคืบหน้าในการขยายธุรกิจของแต่ละท่านนะคะ ที่เข้าร่วมงานในวันนี้ค่ะ ลำดับแรกนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวิภาลาภสิริค่ะ คณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยศรีปทุม เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
บนเวทีเลยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้มั้งคะนะคะขอบพระคุณค่ะก็อาจจะแปลกไม่เข้าพวกหน่อยนะคะว่าศรีปทุมไม่ได้เป็นแฟรนไชส์นะคะก็คือแนะนำมาว่าเพื่อที่จะทำให้เครือข่ายของทุกท่านนะคะมาอัปเดตข้อมูลกันแต่ในฐานะที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมคิดว่า leader ที่นั่งอยู่ในที่นี้นะคะบางท่านก็อาจจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าศรีปทุมเราเราภาคภูมิใจว่าเราเป็นหนึ่งของสถาบันศึกษานะคะที่เราเห็นความสำคัญของธุรกิจค้าปลีกนะคะโดยได้รับความร่วมมือจากทางท่านอาจารย์พีรพงศ์นะคะที่มาช่วยเหลือทางสถาบันศึกษานะคะหรือแม้กระทั่งพัฒนา ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือภาครัฐหลายๆเรื่องนะคะหลายๆหน่วยงานที่ร่วมกันพัฒนาบุคลากรมาอย่างตลอดประมาณสิบกว่าปีแล้วมั้งคะถ้ารวมอายุอาจารย์พีตั้งแต่อาจารย์เพิ่งจะเบญจเพสมั้งคะนะคะจนตอนนี้อาจารย์ก็เพิ่งจะสี่สิบกว่าๆอาจารย์ก็ยังคงเห็นความสำคัญของเรื่องแฟรนไชส์อยู่นั่นคือเป็นหนึ่งที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมเราเราคิดว่าเราห่างเหินเรื่องของการ จัดหลักสูตร Mini เอ็ม บี เอ in Franchise Management เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเราห่างมาสี่ปี คำว่าห่างในที่นี้คือแค่ไม่ได้ตั้งชื่อหลักสูตรนี้เท่านั้นนะคะแต่เราก็อ้อมๆไปช่วยเหลืองานในการพัฒนาบุคลากรค้าปลีกนะคะกับทางภาครัฐนะคะที่มีอาจารย์พลีเข้ามาช่วยเนี่ยนะคะอยู่ตลอดระยะเวลาต่อเนื่องมาแปดปีนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะนะคะที่เราจัดกันขึ้นมาคือรุ่นแรกที่เราจัดไปสี่สิบประมาณสี่สิบคน คุยกับอาจารย์พีไว้ว่าคงจะรับได้ไม่เกินประมาณห้าสิบนะคะแล้วปีหนึ่งเราก็คาดหวังว่าคงจะได้สักประมาณสี่รุ่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรที่สร้างขึ้นมาทางมหาวิทยาลัยทางอาจารย์พีหรือว่าทางสมาคมนะคะสมาคม เอฟ แอล เอ เนี่ยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็น หน่วยงานหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้แฟรนไชส์ของพวกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ค่ะมีมือมีไม้ที่มีองค์ความรู้มีประสบการณ์